สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่คลองหลวงคลอง6นะครับจังหวัดปทุมธานีแปลงนี้ครับหมักเทนเดอร์ไป12 วันครับนี่ครับจิ้มไปหลบหนึ่งโอ้โหเนียนเลยครับฟางไม่มีเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราเดินเลาะดูรอบๆครับดูสภาพดินแล้วก็เดี๋ยวจะหยิบเมล็ดข้าวดีดขึ้นมาดูนะครับว่ามันย่อยสลายไหม นี่ครับดูดินสีนวลเลยครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวผมจะโกยดินเห็นไหมครับ นี่ครับฟางเฟิงละเอียดเลยนะครับนี่เม็ดข้าวดีดขอบคันนาครับ ป้าจำรัดบอกว่าทีแรกนะลอยติดดำเลยนะครับแล้วนี่มันแห้งไปหมดแล้วนะครับดูครับเนี่ยเป็นน้ำนม นะครับเป็นน้ำนมแสดงว่าเทนเดอร์ ย่อยข้าวดีดได้ผลจริงนะครับพี่น้องครับ แล้วดูครับ แล้วดูดินครับดินสีนวลมากเลยครับพี่น้องครับดินนวลเลย นะครับเดี๋ยวผมจะหาเลาะบีบดูอีกนี่อันนี้เป็นแกบนะครับ เป็นแกบแล้วไม่มีเนื้อแล้วนะครับแสดงว่ามันขึ้นไม่ได้แน่นอนครับพี่น้องครับ <laughs> นาแกติดถนนครับมีเสียงรถวิ่ง เห็นไหมครับ อันนี้เป็นฟองฟอดเลยครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ โอ้โหน้ำดำปี่เลยครับมันเน่าหมดเลยทั้งฟางเศษวัชพืชข้าวดีด ย่อยกระจายครับพี่น้องครับเห็นครับไม่มีฟางเลย เลี่ยมละเอียด นะครับ เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ครับเดี๋ยวเดินฝั่งนี้มาหาบีบอีกดูอีกว่ามันมีเน่าไหมนี่ครับ ดูนะครับ นะครับเป็นแกบเป็นอะไรไปหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีเม็ดเลย นะครับแล้วดูครับดินนวล สีดีเลยครับพี่น้องครับแล้วก็ซุยด้วย นะครับ เทนเดอร์นะครับกรณีตรงเนี้ยมันเป็นคราบสนิมอยู่ที่ผมถ่ายครั้งที่แล้วนะครับเห็นไหมครับพี่น้องครับเป็นน้ำนมเลย นะครับเป็นน้ำนม เห็นไหมเนี่ยครับดินเสมอกันเป๊ะเลยครับพี่น้องครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม